มึงแน่นักเหรอ เฮ้ย อย่างมึงต้องเจอกู นะโมพุทธายะ เฮ้ย
วินาศสันโต ว่าเสียงอะไรด้วยได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ
เร็วดิหลวงพี่พอแล้ว
อ้าวเอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เดี๋ยวช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
เฮ้ย
เป็นไร
แม่เราก่อนเดี๋ยวแม่เรามาก่อน
หาคนเดียวเหรอ เห็นไหม อาตมามีกันกี่คน และกูน่าดู
หลีกทางไปหลวงตาสอนหน่อยหลวงตา
ตำบลนาว่าจะปี
บอกให้หลีก
ตาไปเจรจาก่อน
โอ้เกลียดเลยนะ
บอกให้หลีกทางไป
โยมทำแบบนี้
หลีกไป
ไม่เกิดประโยชน์ ใจเย็นๆใจร่มๆแล้วก็
บอกให้หลีก หลีกไป บอกให้หลีกทางไป
อยาก
หลีกไป
อยากไปเหมือนกันแหละ แต่อาตมาไปไม่ได้
ทำไมถึงไปไม่ได้
หนูเหยียบตีนตา อืม น้ำหนักขึ้นนะ เหมือนจะแรงขึ้นด้วย อืม
มึงคู่กูเหรอ
ไม่ได้คุกไม่ได้คุก
ขำอะไรวะมึงตลกมากนะเหรอ แล้วมึงหัวเราะทำไม
อย่าขำสิ
หลวงตาจะข มึงหัวเราะทำไม
อย่าขำ
อาตมาเป็นโรค
โรคอะไร เป็นโรคอะไรฮะเป็นโรคอะไร
เป็นโรค
เป็นโรคอะไร
กลับตัวเก่าหนูได้อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมลูก
อย่าขำที่มันไม่ชอบคนขำ
อาตมารอวันนั้น รอวันที่มันหาย
มึงพูดถึงใครวะ
คนเดียวกับหลวงตาเลยแหละ
อ๋อเขาหมายถึงหลวงพี่พอลล่าเหรอ พอดีเขาบินไปทำหน้าที่เกาหลีมา
โยม นี่
หลีกทางไปถ้ามึงไม่อยากตาย
โยมเคย
ผมมึงทุกคน
โยม เหยียบใครนานขนาดนี้ โอ้โห โอ้โหเล็บขาวเลย เลือดไม่เดินเลย
นี่ไม่ใช่เรื่องของพวกมึง พวกมึงจะไปไหนก็ไป ถ้ามึงไม่อยากตาย
เออ
ไป
มึงอย่าขู่ซะให้ยากเว้ย มึงรู้ว่ารากเหง้าพวกกูเป็นใคร ดีนะกูหันหลังให้กับชุมเสือแล้ว ไม่งั้นเนี่ย มึงพูดกับกูไม่เกินสามคำหรอก
กูไม่รู้หรอกว่าพวกมึงเป็นใคร แต่กูเนี่ย คือเสือดาว
เสือดาว
ไอ้เสือดาว มึงคงจะไม่รู้จักคนอย่างกู เสือฝ้ายสินะ
ถ้ามึงเป็นเสือ มึงคงต้องเคยได้ยินชื่อกู
ใจเย็น
เฮ้ย
มึงใจเย็นๆมึงไม่ต้องรีบ
มึงไม่ต้องรีบ
มันรอฟังมึงอยู่ ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็น กูรู้มึงเดือด ใจเย็นๆ บ๊อบใจเย็น
มึงเสือฝ้าย
เออ
แล้วมึงใคร
เสือดำ
พ่อแกยังไม่ตายอีกเหรอ
กูไม่ได้เป็นพ่อมึง
นี่เสือดำ
แล้วมึงใคร
โอ้เหลือมาหือหวน
อะไรนะ
ผมหือหวน
มึงชื่ออะไร
หือหวน มาเหสวน
มึงอมอะไร
พระนึกว่ากระดูกพ่อเหมือน
กูไม่รู้หรอก แต่กูบอกให้พวกมึงหลีกทางไป ถ้าพวกมึงไม่หลีก ไอ้แกนี่ตาย
ลองดูวาโทโนอะพุทธวาวา
มึงหัวเราะกูเหรอ เป็นมึงจะอยู่เลย มึงแน่นักเหรอ เฮ้ย อย่างมึงต้องเจอกู นะโมพุทธายะ เฮ้ย
วินาศสันโต ไม่เป็นไร
ปนเป็นเศษทรายแล้วเว้ย ไม่ได้แดกพวกกูหรอก
ไม่โดนเลยเหรอวะ
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ใจเย็นๆ มึงใจเย็น
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
พระมึงหายไปไหน
อืมสงสัยกูแดกไปแล้ว
ไม่ได้แดกกูเลยเหรอวะมึงอะ
พวกมึง ไม่มีทาง พวกมึงจะเก่งกว่ากูเสือดาวไม่ได้ มึงไปยิงเลยนะ
ไม่มีใครเป็นอะไรเลย นอกจากกูคนเดียว ไม่นานจะตัวเหี้ย
หลวงตา
กูไม่คนเดียวนะ
หลวงตาถูกยิง
เฮ้ยหลวงตาถูกยิง
เพิ่งเห็นนะมึงอะ
เพิ่งเห็นเนี่ยหลวงตาเลือดเต็มเลย
หายเลือดขนาดนี้นะ
ไม่เป็นไรหลวงตาเก็บเลือดไว้เก็บเลือดไว้หลวงตาไม่เป็นไร ไปรักษาก่อนลูกผู้ชายสิบปีแก้แค้นก็ยังไม่สายไปหลวงตาไป เร็ว
หลวงตาท่องคาถาห้ามเลือด เฮ้ย อยู่อยู่
ไปเร็ว ไปหลวงตาไปรักษาก่อนแล้ว
หลวงตากินเลือด ไอ้นรสิงห์มาด่าพ่อมึงอะ วะโถโนอะมะมะวะวะ ไปไป ไอ้นรสิงห์มันจะแทงมึงอะ วินาศสันตุ เฮ้ยรถเข็นเฮ้ยเอารถเข็นไปด้วย
รถเข็นรถเข็นรถ
รถเข็น
ไปเร็วเร็ว นี่รถเข็นรถเข็นรถเข็นอยู่นี่เร็วไปเร็ว ลุกไปรักษาก่อนเร็ว กลับมาแก้แค้น
หลวงตามาด่าพ่อหลวงตา วิวังกังหะ เอา ยังไงเรา มันไม่ไปก็กลับฝั่งยกดิ กลับฝั่งยกไหม
ไปเร็ว
แล้วมายืนหน้าฟินอะไร
ไปไปนี่อะไรไปเร็ว เงียบไม่น่านับถือ
โอ้ โอ้จริงเลย